เปิดราคางัวลูก KF31 ครับย่นๆเลยครับพี่น้องครับย่นๆเลย อายุ 8 เดือนครับ ประมาณ 7-8 เดือนครับนี่ครับเบิ่งครับโอ้ยย่นบ่ครับพี่น้องครับ 15,000เด้อพี่น้องราคานี้สิเอา 15,000 ครับ พี่เบิ่งต่างข้อโลด งัวอนาคตครับงัวอนาคต ผู้ใดว่าพอซื้อกะโทรมาครับพี่น้องครับย่นๆเลย นี่พันธุกรรมดีขนาด เบิ่งครับต่างข้อครับสุดยอดอีหลี หุ่นใส่เมาให้เรียบร้อยนาย่นกระย่น เล็บงามครับเล็บงาม หูดีเชื่องดี จับได้บายได้ สามารถนำไปขุดเขาได้เด้อพี่น้องเขายังสามารถเฮ็ดได้อยู่ นี่ เบิ่งครับ 15,000 ไผสนใจครับโทรมาเลย พุ่นเนื้อหนังมาเต็ม เนื้อหนังมาเต็มไปทางพุ่นนี่ล่ะไปทางพุ่น พุ่นสุกบ่มีติง มักหยอก พุ่นหนาเหียนเหียนแข้งขาใหญ่ๆ เบิ่งครับยืนเชิดดีขนาด เชิดดีขนาด นี่ ใส่เมาให้มังหันครับบ่ทันได้คุ้นชิน บ่ทันคุ้นชินเบิ่งครับ เบิ่งครับหน้าตา 15,000พี่น้อง เอาไปเฮ็ดแม่บอกได้เด้อ ไปเฮ็ดแม่บอกครับไป สุกบ่มีติ่งปุ่นยาวอัดลาด ถ่ายอนโตนเลยครับถ่ายอนโตนเลย 15,000ครับ ราคานี่ขายเลยครับส่งฟรีกะ200โลก็ส่งให้ครับ พี่มึงกกหางครับเป๊หรือเปบ หางแขย่างดี หางแขย่างดีเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ออกนมเรียบร้อยครับออกนมเรียบร้อย อ้วนดีขนาด ความสูงประมาณ เมตร 10 เซนได้พูดนะ แต่ว่าได้ความหนาครับได้ความหนาได้ความหึก หน้าตาเหียนเหียนหึกหึกเลย 15,000พี่น้องสนใจก็โทรมา ราคานี่ลดบ่ได้ ขายได้ครับ เพราะว่าแพงเพิ่นอยู่นี่ พุ่นนะอุ้ยต่างคอ เอาไผมักเอาไปหยอกครับ ซื้อไปไว้เฮ็ดนอเฮ็ดแนว ซื้อไปไว้เฮ็ดนอเฮ็ดแนวลูก KF31 นี่ พุ่นนะอุ้ยต่างคอเป็นลันเป็นลันเลยพี่น้อง หน้าตาฮึกแห้ง หน้าตาฮึกแห้ง สนใจโทรด่วนครับ สนใจโทรด่วน ได้ความหนาครับเบิ่งโลดครับ ย่นเป็นย่นครับหน้าตา ปุ่นมักหยอกได้ครับ มักหยอก หูดีเชื่องดี หูดีเชื่องดีครับ ตั้งแตกผ้าหญ้า ออกตั้งโจโก หน่วยการดี เพศเมียได้ครับ เด้อเพศเมียได้ดิ เพศเมียได้ครับ ปูนแข้งขาครับ โอ้ยมักหน้าตาเพิ่นครับหน้าตาฮึกฮึกเหียนเหียน เอามักโทรมาครับ พี่น้องสนใจโทรมา เงินหาเท่านั้นหนาเลี่ยงหนาเลี่ยง สวัสดีครับผม